สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนนะคะ เข้าสู่ห้องเรียนภาษาไทยเรียนรู้ได้กับคุณครูสุรัตน์หงสาวัน ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบึงสาร สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษานครราชสีมาเขต1ค่ะ ในวันนี้นะคะคุณครูจะนำนักเรียนมาเรียนรู้เกี่ยวกับคำบุพบทกันนะคะ ซึ่งคำบุพบทก็คือคำที่ใช้นำหน้าคำนาม คำสรรพนาม คำกริยาหรือคำวิเศษ เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างคำ กลุ่มคำ หรือประโยคนะคะ ต่อไปมาเรียนรู้เกี่ยวกับชนิดของคำบุพบทนะคะ คำบุพบทแบ่งออกเป็น 6 ชนิดดังนี้ค่ะ 1. คำบุพบทบอกตำแหน่งหรือสถานที่ 2. คำบุพบทบอกเวลา 3. คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ 4. คำบุพบทบอกการให้และความประสงค์ 5. คำบุพบทบอกความเปรียบเทียบ และ 6. คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้องค่ะ ต่อไปนะคะมาเรียนรู้คำบุพบทชนิดที่ 1 ค่ะ คำบุพบทบอกตำแหน่งหรือสถานที่ จะใช้คำว่า เหนือ ใต้ ล่าง บน ริม ชิด ใกล้ ไกล ที่ นอก ใน เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างประโยค บ้านของฉันอยู่ใกล้โรงเรียน เสื้อสีขาวอยู่ในตู้เสื้อผ้า 2. คำบุพบทบอกเวลา จะใช้คำว่า ตั้งแต่ กระทั่ง จน เมื่อ ระหว่าง ตลอด เกือบ จนกระทั่ง สำหรับ เฉพาะ เป็นต้นนะคะ ตัวอย่างประโยค ฉันรอเธอจนกระทั่งเที่ยง เงินนี้ให้เฉพาะสัปดาห์เดียว 3. คำบุพบทบอกความเป็นเจ้าของ จะใช้คำว่า ของ แห่ง จาก ใน เป็นต้น ตัวอย่างประโยค กระเป๋าของฉันหายไป พ่อทำงานที่หอสมุดแห่งชาติ 4. คำบุพบทบอกการให้และความประสงค์ จะใช้คำว่า แก่ ต่อ แด่ เพื่อ สำหรับ เป็นต้น ตัวอย่างประโยค ดอกไม้ช่อนี้สำหรับคุณแม่ ครูมอบของขวัญให้แก่นักเรียน 5. คำบุพบทบอกความเปรียบเทียบ จะใช้คำว่า เท่า เท่ากับ กว่า เป็นต้น ตัวอย่างประโยค สมรักสูงกว่าสมศรี กายหนักเท่าเกม 6. คำบุพบทบอกความเกี่ยวข้อง จะใช้คำว่า กับ ด้วย โดย ตาม เป็นต้น ตัวอย่างประโยค กินอยู่กับปาก อยากอยู่กับท้อง มานะเดินทางโดยรถไฟฟ้า ต่อไปมาเรียนรู้หน้าที่ของคำบุพบทนะคะ 1. นำหน้าคำนาม เช่น บ้านของผมอยู่ใกล้วัด คำว่าใกล้เป็นคำบุพบทนำหน้าคำนามคือคำว่าวัดนะคะ 2. นำหน้าคำสรรพนาม เช่น พ่อให้ของขวัญแก่ฉัน แก่เป็นคำบุพบทนำหน้าคำว่าฉัน ซึ่งเป็นคำสรรพนามนะคะ 3. นำหน้าคำกริยา เช่น เราต้องกินเพื่ออยู่ ไม่ใช่อยู่เพื่อกิน คำว่าเพื่อเป็นคำบุพบทนำหน้าคำกริยาคือคำว่าอยู่กับกินนะคะ และหน้าที่ที่ 4 ค่ะ นำหน้าคำวิเศษ เช่น เธอต้องพูดตามจริง คำว่าตาม เป็นคำบุพบทนำหน้าคำว่าจริง ซึ่งเป็นคำวิเศษนะคะ ข้อควรจำของคำบุพบทนะคะ 1. คำบุพบทจะต้องมีคำตามมาข้างหลัง ไม่สามารถใช้เพียงลำพังได้ 2. คำบุพบทเป็นคำที่สามารถนำหน้าได้ทั้งกลุ่มคำและประโยค 3. ถ้าคำที่เป็นคำบุพบทบอกสถานที่ เช่น ใน นอก ใกล้ ไกล อยู่ลำพัง คำเหล่านี้จะกลายเป็นคำวิเศษ ดังนี้ค่ะ บ้านเขาอยู่ใกล้ตลาด คำว่าใกล้เป็นคำบุพบท เพราะมีคำว่าตลาดตามหลัง บ้านเขาอยู่ใกล้ คำว่าใกล้เป็นคำวิเศษ เพราะไม่มีคำตามหลังนะคะ การจัดทำวิดีโอในการสอนวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเพจสอนไทยสไตล์ฉันนะคะ ที่เอื้อเฟื้อและแบ่งปันเนื้อหาสาระดีๆในการจัดทำนะคะ การเรียนรู้เรื่องคำบุพบทในวันนี้ คงจะสร้างความรู้ความเข้าใจให้กับนักเรียนเพิ่มมากขึ้นนะคะ พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ